ลมไม้แห้งอยู่บ่พาอันแดนเซอร์ปิว มอที่ ดูดอกใหญ่แท้
คนแข็งแรงนะคะ ไม่แข็งแรงคง ถือม็อบไม่ไหว
ผมแม่นที่เฮ็ดเฉพาะงานมืออื่นนี่นะครับก็คือให้พี่น้องได้เบิ่งตลอดฤดูกาลนะครับ
ปาด
เด็ดเอากล้ามบอก
งามกับงามอยู่หรอกเจ้าว่าเจ้ายี่แจไปจังได
เอานั่นละนั่นละนั่นละ
เจ้ายี่บ่เอาไปทางรถไฟพุ่นบ่
เออขึ้นบก ออกไฟบอกว่าหัวหนึ่งเราล่าจะหาโบกี้
เออหาโบกี้
เออ มาพูดนะ อ
ไม่กับไม่ครับกับรักเฮ็ดกับพี่หมอนเนี่ย
ื ม ย้อนสอนนเราเบิดเบิดหน่อยอะไรเนี่ยย้อน
ไปย่างไปเบิ่งลูกกูล่ะ แล้วก็อวยไรนี่มาเบิ่งกูมีฮอดเหียอีปงโอ้บ่แม่น
เออโอ้มีเหลือพร้อมดิ ไผสิพายล่ะปะเนี่ย โอ้ย อันนี้คือชุดอะไรเนี่ยบิวตี้
ดอกหญ้าในป่าปูนค่ะ
โอ้
นี่ไงคะ
อุ๊ย โชว์ไผ่
โชว์น้องหญิงค่ะ โชว์ลีลาโชว์ไม้
วา ด
โชว์ไม้น้อง
บาดดอกหญ้ายังมาดอกใหญ่แท้
พร้อม บัตรราคากลุ่มปิดนะคะพี่น้องคะร้อยสามสิบเก้าบาทข้าวเขากลุ่มปิดเด้อพี่น้องมือเออนี่นี่หลายๆโชว์ที่แก่ไหมนะคะ
ปาด
สวยมากเลย
เจ้าจะเปลี่ยนใจไปเป็นแดนเซอร์ไม่ได้นะ เจ้าเห็นชุดแล้วอะ จะมาเปลี่ยนใจไม่ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะลอยจะลอยไปใส่
<laughs> จะเปลี่ยนใจไม่ได้เลยนะ บาด จับไว้ดีๆเด้อมีพับปิวเด้อ ว้าวอ๋อมีอันนี้พร้อม
สวัสดีครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปปลาว และผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับ ภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าคลิปนี้ ทุกคนได้ยินแล้ว ทุกคนก็ต้องอึ้ง เป็นคำพูดของบอสโจทำเอากล้ามหรือไง <laughs> นี่นะครับ เป็นอะไรที่ทุกสิ่งทุกอย่างสายล่า ได้ยินแล้วมันเป็นอะไรที่สุดยอดอะเวลาบอสจะทำอะไรทั้งทีที่มันยิ่งใหญ่ เราก็จะได้ยินคำนี้อยู่เรื่อยทำเอากล้ามหรือไง เป็นการพูดคุยกันระหว่างผู้บริหาร บอสเสียนนท์แล้วก็เจบีพูดคุยกัน ช่วง เมื่อวานนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างสายล่าบอกเลยว่าใครที่พลาดสำหรับเจ้าภาพเจ้างานเจ้าการในฤดูกาลนี้เสียดายแน่นอนเกี่ยวกับการโชว์ ชุดใหม่ วันนี้ก็เป็นการเปิดฤดูกาลครั้งที่สองอยู่ที่หน้าห้างเมกะเชฟร้อยเอ็ด เป็นอะไรที่สุดยอดแน่นอน การเตรียมตัวการเขาเรียกว่าการเปลี่ยนสคริปต์การเสริมทัพของ โชว์ ทุกสิ่งทุกอย่าง สวยสดงดงามวันนี้สายล่าขึ้น ภาพ บรรยากาศให้ดูด้วย เป็นอะไรที่เห็นแล้วขนลุกอะสายล่าบอกเลยว่าขนลุก ด้วยความคิด ด้วยมันสมองของผู้บริหารสมองเพชร ที่เขาได้ฉายามาแบบนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับสายล่าถึงบอกว่าสายล่าศรัทธาในความคิดของบอสทำอะไรทั้งทีทำเพื่อ เอฟ ซี อยู่ตลอดแล้วก็เจ้าภาพเจ้างาน เปิดฤดูกาลไป เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา ก็ถือว่า ยังไม่จุใจ ยังไม่เต็มในก็เรียกว่า ในมันสมองของบอสยังไม่เต็มยังไม่จุใจ ปรับเปลี่ยนเสริมทัพเปลี่ยนสคริปต์ปรับปรุงเข้าไปอีก เสริมโชว์เข้าไปอีก เสริมให้กับหลายๆคนที่เป็นศิลปินแนวหน้าของสาวน้อย อ่ามีทั้งของพี่ออมแอมทั้งพี่สุของ พี่ออฟของ ราชินีน้อยของเราทุกสิ่งทุกอย่าง นี่แหละครับของมันต้องมีบอสบอกว่าต้องเสริมต้องเติมต้องแต่ง ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ธรรมดาลงทุนรอบนี้เล่นเอาแม่นุชถึงกับ ไมเกรนเลย <laughs> แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับ เขาเป็นผู้บริหารการทำอะไรทั้งสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง มันต้องให้สมน้ำสมเนื้อ เห็นแล้วมันก็สวยสดงดงามวันนี้สายล่า มีคอมเมนต์ ขึ้นให้ชมด้วยเกี่ยวกับทุกคนก็ไปคอมเมนต์อยู่ในช่องเสียนนท์ ช่วงที่เป็นคลิปเปิดหัวข่าวของสายล่าที่บอสบอกว่าทำเอากล้ามเหรอนี่แหละทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนเห็นแล้วทุกคนเข้าไปถล่มไลค์เอ่อไปถล่มคอมเมนต์กันสุดยอดอ่ะ คนทุกคนให้กำลังใจทีมงานผู้บริหารทีมงาน ให้กำลังใจบอสให้กำลังใจเสียนนท์ให้กำลังใจเจบีเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเขาลงทุนมันไม่ใช่น้อยๆปีนี้ถือว่าโอ้โหมหาศาลเพื่อความสุขความสนุก ของ เอฟ ซี ทั้งสิ้นแล้วที่สำคัญเพื่อเอาใจเจ้าภาพเจ้างานมันเป็นอะไรที่สุดยอดแน่นอนเจ้าภาพกับค่าจ้าง หมอลำระดับนี้หมอลำแถวหน้าเบอร์หนึ่งหมอลำเพลินเบอร์หนึ่งราคานี้แล้วก็โชว์อลังการแบบนี้สายล่าบอกเลยว่าสมน้ำสมเนื้อถ้าใครพลาดคิวไปก็ถือว่าโอ้โหเสียดายแน่นอนเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วช่วงตอนเย็นเป็นไงครับ ลูกสาวมาถึง ก็ขึ้นบนเวทีกับพ่อเป็นเป็นภาพความประทับใจสายล่าเห็น พ่อลูกยืนคู่กันอยู่ บนเวทีที่แคทวอล์กแล้วก็ดูทีมงานซ้อม พ่อกับลูกมองเข้าไปในบนเวที มันสวยสดงดงามสายล่าบอกเลยว่า มองพ่อกับลูกมอง ขึ้นไปบนเวทีมันเป็นภาพอะไรที่สง่าสายล่าเป็นคนชอบจินตนาการ อุ๋งอิ๋งยืนอยู่กับพ่อ แล้วก็ยืนดู ลูกน้อง กำลังซ้อมนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอะไรที่สุดยอดสุดประทับใจบอสก็ยืนดูความ ยืนดูด้วยความคิดของตัวเองดูความสำเร็จของตัวเองอุ๋งอิ๋งก็ยืนดูความสำเร็จของผู้เป็นพ่อที่สร้างสรรค์มาให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วที่สำคัญอยู่ในคอมเมนต์ทุกคนบอกว่าดูโชว์ชุดนี้ของอุ๋งอิ๋งก็คุ้มแล้ว นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่คนชื่นอกชื่นใจทุกคนรอคอยเกี่ยวกับดอกหญ้าในป่าปูนอยากให้อุ๋งอิ๋งร้องเพลงของพี่ต่าย เป็นไงครับสมปรารถนาไม่ธรรมดานะครับบอสยอมทุ่มซื้อลิขสิทธิ์ นี่นะครับเพื่อให้ลูกสาวได้ร้องเพลงนี้บอกเลยว่าทำเพื่อลูกสาวล้วนๆ ทุกสิ่งทุกอย่าง อีกหน่อย เราก็รู้กันอยู่ไม่ต้องบรรยายมากคนที่จะดูแล วงหนึ่งก็คืออุ๋งอิ๋ง พ่อก็น่าจะไปวงสอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว มันเห็นแล้วมันก็มีแต่ความสุขวันนี้บัตรอยู่หน้างาน หนึ่งร้อยห้าสิบบาท สำหรับคนที่เข้าไปอยู่ในไลฟ์กลุ่มปิดก็หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ขอให้ทุกคนชมกันแบบมีความสุขเลยวันนี้เรื่องฟ้าเรื่องฝนน่าจะหายห่วงไปแล้วเพราะว่า ตอนเย็นสายล่ากลับมาจากทำธุระ ก็ได้สัมผัสกับลมวอยๆเหมือนเหมือนสัมผัสว่ามันเข้ามาแล้วฤดูหนาววันนี้ให้พี่น้องชาวร้อยเอ็ดได้ชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดฤดูกาลครั้งที่สองกันแบบมีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างบอกเลยว่าอลังการแน่นอน มันสมองของผู้บริหารอย่างบอสโจล้วนๆมันสมอง ได้เขาเรียกว่าสมควรแล้วที่ได้ฉายาว่าผู้บริหารสมองเพชรทำอะไรเล็กๆไม่ใหญ่ๆบอสโจทำ ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อโชว์ให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี ให้สมปรารถนาและที่สำคัญทำเพื่อลูกสาวโชว์ยิ่งใหญ่อลังการ สายล่าลืมบอกไป บางคนบอกว่า บางคนบอกว่าแค่เห็นดอกไม้ของอุ๋งอิ๋ง อยู่ในโชว์ก็คุ้มแล้วนี่แหละครับมันสุดสุดที่สุดของความเขาเรียกว่าความประทับใจของแฟนคลับ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์เห็นแล้วเราก็มีความสุขทุกสิ่งทุกอย่าง มีแต่สิ่งดีๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับคลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมากมาให้ชมภาพบรรยากาศช่วงเปิดหัวคลิปข่าวบอสโจพูดคุยกับเสี่ยนนท์กับเจบีทำเอาก้างนี่แหละครับเป็นคำพูดของบอสเราก็จะได้เห็นอยู่เป็นประจำเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีพวกคอยแซะคอยกระแนะกระแหนบอสก็เลยพูดออกมาซะก่อนครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ